คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ บนรอยยิ้มในโจทย์สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังมีหลายๆ ปัจจัยปัญหาค่ะ คุณผู้ชมที่เยาวชนคนรุ่นใหม่กำลังเผชิญนะคะ ปรากฏการณ์หนึ่งที่ชัดเจนก็คือความยากจนซ้ำซ้อนกำลังปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทั้งจนแบบเฉียบพลันทันใด จนถาวรก็มีหรือบางคนอยู่ในสถานะเกือบจนนะคะ กระทบในหลายด้านค่ะ รวมถึงมิติทางด้านการศึกษาที่ตอนนี้กำลังเป็นโจทย์ที่ทำให้เด็กไทยจำนวนไม่น้อยเลยนะคะกำลังต้องออกจากระบบการศึกษากลางคัน เราอาจจะได้ยินคำว่า drop out ในช่วงระยะนี้กันบ่อยหน่อยค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ drop out แต่กำลังเจอภาวะที่รุนแรงและจำนวนประชากรเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีข้อมูลระบบสารสนเทศเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่า ไอ ซี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำรวจแล้วนะคะ พบว่ามีนักเรียนยากจนพิเศษ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าคน หรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งประเทศค่ะ ตัวเลขที่สูงขึ้นเท่ากับความเสี่ยงที่เด็กจะหลุดออกจากระบบการศึกษาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แปลว่าถ้าหลังจากนี้ยิ่งตัวเลขเพิ่มขึ้นสถานการณ์ยิ่งซับซ้อนและน่ากังวล โดยหนึ่งในเหตุผลก็คือกลุ่ม ยากจนต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา สูงมากกว่า สี่ เท่า ง่ายๆ คือยิ่งสถานะยากจนยิ่งต้องแบกค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นโดยเฉพาะในด้านการศึกษา ซึ่งครอบครัวยากจนพิเศษเขามีรายได้เฉลี่ยประมาณนะคะ เฉลี่ยที่คิดออกมา หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อเดือนต่อคน ในขณะที่ค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาไทยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสูงถึง สองพัน หรืออาจจะถึง หกพัน บาท นี่เป็นค่าเฉลี่ยต่อปีเรื่องรายจ่ายด้านการศึกษาไทย ข้อมูลอีกชุดหนึ่งค่ะ เป็นข้อมูลจาก The Visual Thai พี บี เอส นะคะ มีการรวบรวมข้อมูลสถิติเจาะปัญหาการศึกษาไทยค่ะ กับชีวิตเด็กไทยที่หลุดจากระบบการศึกษานะคะ มีข้อมูลว่าเด็กที่เริ่มต้นเรียนชั้นป หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อน้องเดินทางการศึกษาเดินทางการเรียนขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงม หก หรือว่าชั้นปวช สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเหลือเด็กกลุ่มนี้อยู่ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ และพบว่าส่วนใหญ่ค่ะคุณผู้ชม หลุดออกจากระบบการศึกษาในช่วงมัธยมปลาย โดยเฉพาะช่วงมัธยมศึกษาปีที่สาม หัวเลี้ยวหัวต่อจะเข้าม สี่ เนี่ยนะคะส่วนหนึ่งมาจากกฎหมายการศึกษาภาคบังคับค่ะ ซึ่งกำหนดให้เด็กไทยต้องเรียนป หนึ่ง ถึงม สาม เมื่อจบครบม สาม ตามกฎหมายภาคบังคับ ผู้ปกครองหรือเด็กในครัวเรือนที่มีรายได้จำกัด จำเป็นนะคะ ต้องตัดสินใจออกจากระบบการศึกษาเพราะความบิดรัดทางเศรษฐกิจ และเราจะได้เห็นภาพเด็กหลายคนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ทั้งๆที่เขาควรอยู่ในช่วงเวลาที่ถ้าอยากจะเรียนก็ต้องมีสิทธิ์ที่เลือกเรียน นี่เป็นความซับซ้อนที่เกิดขึ้นค่ะแต่